เอาละสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันที่ 21 ฤดูหนาว ตื่นเช้ามาก็ดูดวงก่อนเลยครับ สูตรแรก ดูไปดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเค ไม่ได้แย่อะไร ดูรายการอาหารต่อ เรียนรู้สูตรไว้เผื่อได้ครับ จากนั้นก็ออกมาตอนเช้าจัดการฟาร์มก่อนเลยครับ ชาที่หมักไว้เรียบร้อยแล้ว โอเค ไหนดูจดหมายสิ โรบินขอไม้10 อัน โอเค ไม่มีปัญหา หมักมะเฟืองเสร็จก็ย้ายมาหมักเป็นแนวตั้งนะ จะได้สะดวกต่อการเล่น เพราะว่าผมเล่นในมือถือ จัดการฟาร์มซะ เล่นกับน้องสัตว์ให้เรียบร้อย เอาผลผลิตมาแปรรูป น้องวัวก็เหมือนกัน น้องแกะก็ด้วย แล้วก็เอาน้ำวัว นมวัว นมแพะมาแปรรูปซะ แล้วก็มารับที่ขุดดินจากเค้นที่ทำไว้นะฮะ ตัง 46,000 บอกเลยว่าโคตรรวยซื้อเหล็กไปเลย เบิ่มเบิ่ม 10,000 กว่าบาท ซื้อโคไปอีก จัดไป แล้วก็อัปเกรดอุปกรณ์ครับ อัปเกรดบัวรดน้ำเป็นเหล็ก จากนั้นก็ไปลงเหมืองไปฟาร์มแร่เหล็กกันดีกว่า ตอนแรกว่าจะซื้อแต่คิดไปคิดมาไม่น่าคุ้มเท่าไหร่ก็เลยมาฟาร์มเอาซะเลย แต่รู้สึกอีกทีว่ามันเสียเวลามาก แต่ว่าจากการฟาร์มก็ได้ Secret Note มาด้วยนะฮะ นี่เป็นข้อดีจากการฟาร์มเอา ก็คือจะได้ของอื่นๆด้วยนอกจากเหล็ก แต่ถ้าเราซื้อเอาก็คือได้เหล็กเลยเร็ว ดีประหยัดด้วยประหยัดเวลานะฮะ แต่ว่ามาฟาร์มเอาก็ได้ของเหมือนกัน เพราะฉะนั้นชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นฮะ แต่ผมเวลาเหลือก็เลยมาฟาร์มเอาแล้วกัน โอเค วันนี้ไม่มีอะไรทำละ เข้านอนกันดีกว่า เรียบร้อยไม่ถึงเตียง หลับก่อนถึงเตียงอีกแล้ว แต่ไม่เป็นไรหลับในบ้านตัวเอง ไม่น่าจะมีใครมาเอาตังเราไปได้อีก วันนี้ไม่ได้ขายอะไรเลยนะ ก็ได้ที่ 71 บาท วันที่ 22 ฤดูหนาวปีที่ 1 โอ้ นี่แค่ปีแรกอีกเหรอเนี่ย ทำไมมันเหนื่อยจังวะ โอเค มาดูจดหมายก่อนเลย ใครวะเนี่ยส่งอาหารมาให้ ขอบคุณครับ ใครก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค ผลผลิตโต ขี้เกียจจริงๆ แต่ว่าทำไงได้ เมื่อปลูกมาแล้วก็ต้องเก็บ ไปฮะ เก็บผลผลิต เก็บเสร็จก็ค้าเป็นเมล็ด แล้วก็ไปลงเพิ่ม โอ้โห โคตรจะเยอะ ก็รถไฟมา ว้าว รถไฟของขวัญด้วย แต่ว่าไม่มีอะไร drop มาเลย โอ้โห จบกัน อุตส่าห์วิ่งมาตั้งไกล ในเมื่อไม่ได้ของขวัญก็มาเล่นกับน้องสัตว์ต่อ เอาผลผลิตจากน้องสัตว์ไปแปรรูป จากนั้นก็ไปหากัดไปซื้อสลัดเพิ่มหน่อย เนื่องจากสลัดไม่มีแต่อยากลงเหมืองเหลือเกิน จัดไป 50 จานหน่อๆ 11,000 บาท โคตรจะแพง ไหนๆก็มาแล้วก็เลยซื้อของแจกชาวเมืองไปด้วยเลยแล้วกัน ซื้อแจกอย่างเดียวเรานี่มันรวยจริงๆ ทำไปทำมาตังเหลือ 20,000 กว่าบาท วันนี้มาเจอ quest โรบิน หาเนื้อไม้แข็ง 80 อัน ตอนแรกคิดว่าแค่เอาไปส่งก็จบ แต่สรุปแล้วมันต้องตัด โอ้ my god เอาอีกแล้วจะทันไหมเนี่ย ไม่รู้ว่าตัวเองในอนาคตจะตัดหรือเปล่า แต่ว่าตัวเองตอนนี้ขอนอนก่อน เจ้านี่ก็แพงเหมือนกันนะเนี่ย รู้สึกว่าต้องหาตังค์ซื้อสัตว์แล้วแหละ เพราะว่ามันก็เป็นอีกทางหนึ่งที่ทำให้เรารวยเหมือนกัน รวยแบบยั่งยืน รวยแบบเรื่อยๆ จะต้องใช้ตังค์นิดหน่อย โอเค คินช่างตีเหล็ก เอาเหล็กมาให้ โอเค ขอไปแล้วก็ได้คืน ดีจริงๆ ตอนนี้ฮะ ผมได้ทำการฟักลูกเจี๊ยบไว้ แต่ว่าไม่ได้มีวุฒเทจให้ดู โอเค ไก่ดำออกมาดูโลกแล้ว ดูไปดูมารู้สึกเฟืองจะหมด แย่ละสิ อาหารสัตว์ก็จะหมด ทำไงละทีนี้ แต่ดีนะ มีตังค์อยู่ แต่ว่าตอนนี้มันก็เหลืออยู่ในสต็อกอยู่ประมาณ 400 กัน เอาไปใช้ก็น่าจะได้อีกหลายวันอยู่ นี่ก็เป็นต้นทุนแฝงอีกหนึ่งต้นทุนที่ถ้าเราเลี้ยงสัตว์เราจะต้องเสียนะฮะ ก็คืออาหารของพวกน้องเขานะครับ วันนี้ก็เอาผลผลิตมาขายหน่อย เบิกตังทางรัฐได้มา 50,000 กว่าบาท มาเจอจีคาราไลก็จัดไป คุยอีกเลยฮะ คนนี้ชอบจริงๆ เป็นไรไม่รู้ถูกใจหัวเขียวเหลือเกิน โอเค คุยเสร็จ ควรใส่อะไรเป็นพิเศษไหม โอ้โห ถามแบบนี้หัวใจตุ้มๆต่อมๆเลยสิครับ อยู่ไม่ได้ละจ้า อยู่มีแต่เสีย มาเจอเจ๊จูดี้คนหนึ่งก็เอาไปเลยฮะ แม่ชอบรุ่นเจ๊จริงๆนะผมเนี่ย จากนั้นก็มาหา จากนั้นก็ว่าจะมาให้ของขวัญวันเกิดเรียแต่ว่าเข้ามาเจออีเวนต์ซะก่อนนะฮะ เดียก็บอกว่าใช้ชีวิตลำบากมาก โอ้โห พูดอย่างนี้อยากจับแต่งงานด้วยเลย จะได้ไปใช้ชีวิตสบายๆที่ฟาร์มด้วยกัน แต่ว่าไม่ได้สิ ผมว่าจะแต่งกับจีคอร์ไลเอ้า ไม่ได้สิ จีคอร์ไลมีแฟนแล้ว เรียบร้อยฮะ แต่งกับใครละทีนี่แย่จริงๆเลยเรา โอเค ก็คุยปรับทุกข์กันไปนะฮะ เราก็เสนอทางไอ้ออกให้ เสนอทางแก้ไปว่า จัดงานศิลปะโชว์ไปเลยฮะ จะได้ระดมทุนได้ แต่น้องก็บอกว่าค่อยว่ากันทีหลังละกัน โอเค เราก็ไม่ได้อะไรมากมายนะฮะ ช่วยได้ก็ช่วย ถ้ายังไงก็มาอยู่ฟาร์มกับผมได้นะ จะได้อยู่กินสบาย มีสลัดกินทุกวันแน่นอนฮะ โอเค จากนั้นก็เข้าไปเอาของขวัญวันเกิดไปให้แกเลยฮะ นี่ของชอบสลัดเอาไปเลยฮะ 5 หัวใจแล้ว คนนี้ก็คืบหน้าเหมือนกันนะเนี่ย ว่าจะเอาน้ำชาไปให้น้องแจ๊ด อ้าว สรุปน้องไม่ชอบ ชีพหายแล้วน้ำตาไหลเลยทีเดียว เอาแล้วไงรู้สึกผิดแบบสุดๆ หัวใจจาก2ดวงเหลือแค่ดวงเดียว ไม่นะ ไม่น่าเลยเรา เอาตังค์ที่มีทั้งหมดไปซื้อเมล็ดมะเฟืองมาปลูกฮะ รู้สึกว่ามันก็ ค่อนข้างแพงอยู่นะ ถึงว่ามันจะขายได้แพงแต่เมล็ดมันก็แพงในระดับหนึ่งอะ รู้สึกไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อะ เพราะว่า มันก็แพงอะ กว่าจะหมักกว่าจะอะไรมันเสียเวลาเยอะนะสำหรับการปลูกผัก เอาไงดีละทีนี้เล่นสายไหนดี สายปลูกพืชหรือไปเล่นสายเลี้ยงสัตว์ดี แต่ว่าอ้าวงงเลยฮะ เอาเมล็ดมะเฟืองมาย่อย แต่ว่าได้เมล็ด Ancient Seed มาแทนโคตรจะแปลก ไม่เป็นไรไหนๆก็ได้มาแล้วเอาไปลงเลยฮะ โอเค จากนั้นก็มาขาย เอ้า แต่พอลงเมล็ดมะเฟืองเสร็จแล้ว ผลไม้ที่เราต้องการ 20 อัน สรุปมันได้แค่ 19 อันเองเหรอนี่ เอาแล้วไง ทำ bundle ไม่สำเร็จ แย่จริงๆ ลงเมล็ดมะเฟืองไปหมดแล้วฮะ ไม่มีอะไรให้ปลูกแล้วก็ไหนๆก็ไม่ได้แล้วก็เอามาครับให้หมดเลยแล้วกัน โอ้ เสียดายมาก ขาดแค่อันเดียวนะ เราก็จะไปส่ง bundle ของวีนัสได้ แต่ว่าเมื่อมันไม่ได้ ลงมะเฟืองไปแล้วด้วยก็ หยิบของมาไม่ครบนะฮะ โอเค จัดไป ในเมื่อมันไม่ครบแล้วก็ค้าไปให้หมดเลย นี่ค่อยไปเก็บแบล็คเบอร์รี่ในฤดูกาลหน้ามาส่งเอาละกันสำหรับ quest รีนัท โอเค เอามา 19 อันเนี่ย ขาดอีกแค่อันเดียวก็จะส่ง quest รีนัทได้แล้ว แต่ว่าในเมื่อมันส่งไม่ได้ก็เอามา craft ทิ้งไปเลยนะฮะ นี่จะได้มา 200 กว่าถุง บอกเลยว่าไฟเบอร์ขาดแน่ๆ ทรงนี้ ไม่ไฟเบอร์ก็ไม้ ไม่พอแน่นอนฮะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไร craft ไปเลย craft มา 1 ต้นมาวางก่อนนะฮะ 1 อันนี่จะได้ไม่ลืม แล้วก็เอาทั้งหมดมาครับเป็นต้นชาไปขายกันดีกว่าครับ ไหนดูซิได้กี่ต้น ได้มา 112 ต้น ไฟเบอร์ไม่พอนะฮะ ก็ craft เมล็ดไฟเบอร์ แล้วก็ไปปลูกเลย ทีแรกคิดว่าจะไม่ได้ปลูกอีกแล้วนะ เมล็ดไฟเบอร์ แต่สุดท้ายก็ได้ปลูกเหมือนเดิม โอเค ไม่เป็นไร ปลูกเลย เวลาไม่พอละ ตี 5ละ รู้สึกจะไม่ทัน แต่ก็ไม่ทันจริงด้วย ไม่เป็นไรฮะ ขาดอีก4เมล็ด ลงวันหลังก็ได้ มันไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกวัน2วัน ไหนดูรายได้วันนี้สิ ต้นชา 100 ต้นจะได้เท่าไหร่ ตูม 50,000 บาท โคตรคุ้ม